สวัสดีครับผมใหญ่มรดกไทยวันนี้นะครับผมเอาเหรียญแสตมป์จตุคามรามเทพศาลหลักเมืองนครออกปีพ.ศ. 2530 จังหวัดนครศรีธรรมราชมาให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับเหรียญที่ผมนำมารีวิวเนี่ยจะเป็นเนื้อทองเหลืองนะครับมูลค่าตลาดราคาเนี่ยอยู่หลักหมื่นต้นถึงหลักหมื่นกลางนะครับผมถ้าเป็นชุดกรรมการนะครับผมก็จะเป็นกล่องนะครับมี6เหรียญนะครับผมมูลค่าตลาดราคาเนี่ยอยู่หลักแสนต้นถึงหลักแสนกลางเลยนะถ้าเป็นเนื้ออัปปาก้าเหรียญเดียวนะครับมูลค่าตลาดราคาเนี่ยอยู่หลักหมื่นปลายถึงแสนต้นเลยนะครับราคาพระเครื่องนะครับก็ขึ้นอยู่กับสภาพพระช่วงเวลาและค่านิยมด้วยนะครับผมทางร้านก็ยินดีนะครับให้บริการรับเช่าพระนอกสถานที่ยินดีให้คำปรึกษาเรื่องพระเครื่องถ้าท่านลูกค้ามีพระเครื่องนะครับส่งรูปพระมาเนี่ยจะสะดวกในการติดต่อมากกว่าผมทิ้งลิงก์ไลน์เพื่อส่งรูปพระมาไว้ในช่องใต้คำอธิบายใน YouTube ไว้ให้แล้วนะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับจุดสังเกตด้านหน้าด้านหลังด้านข้างพื้นผิวเหรียญเป็นองค์ประกอบในการพิจารณานะครับผมบริเวณจุดสังเกตด้านหน้านะครับบล็อกเฮงเนี่ยจุดสังเกตแรกนะผมจะดูนะครับบริเวณตรงยันนะครับผมมุมด้านบนตรงกลางนะครับบริเวณตรงนี้จะมีก้อนนะครับปูดนะครับนูนขึ้นมาบนพื้นเหรียญนะครับผมเราผมโฟกัสให้ดู บริเวณตรงยันนะครับผมด้านบนนะบริเวณตรงนี้นะอาจจะมีก้อนนะครับปูดขึ้นมาบนพื้นเหรียญอยู่บริเวณตรงนี้นะครับผมเนี่ยผมจะแคงให้ดูนะไม่ใช่เป็นก้อนคมนะครับผมแต่ปูดขึ้นมาบนพื้นเหรียญลักษณะแบบนี้นะเป็นจุดสังเกตแรกในการพิจารณาของผมนะครับผมนะถ้าไม่ชัดยังไงต้องขออภัยนะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะที่2กันผมจะดูนะครับบริเวณตรงมุมฝั่งขวานะครับผมด้านบนนะตรงขอบเนี่ยจะมีเส้นสายฝนนะครับเป็นเส้นสายฝนตรงลักษณะแบบนี้นะเราผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับผมตรงขอบนะครับมุมด้านบนนะครับฝั่งขวานะครับผมบริเวณตรงนี้จะมีเส้นนะครับเป็นเส้นสายฝนนะครับเป็นเส้นสายฝนตรงลักษณะแบบนี้นะครับผมลักษณะนะครับจะต้องคมลักษณะแบบนี้นะโดยเฉพาะร่องยันนะครับผมบริเวณตรงนี้เห็นไหมจะเป็นเส้นลวดนะครับคมลักษณะแบบนี้ในร่องน้ำยันเลยนะครับผมเป็นจุดสังเกตนะครับที่2ในการพิจารณาของผมนะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะที่3กันผมจะดูนะครับผมบริเวณตรงพื้นนะครับผมระหว่างตรงกลางยันนะครับผมจะมีร่องน้ำบางๆนะครับ2เส้นนะเราผมโฟกัสให้ดู บริเวณตรงพื้นนะครับผมตรงกลางนะครับผมระหว่างยันนะครับผมจะมีร่องน้ำนะครับบางๆนะครับเป็นเส้นบางๆ2เส้นนะครับอยู่บริเวณตรงนี้นะครับผมเป็นจุดสังเกตนะครับผมที่3ในการพิจารณาของผมนะเส้นล่างเนี่ยก็จะเป็นเส้นแนวนอนนะครับผมเส้นด้านบนเนี่ยก็จะเป็นเส้นเฉียงขึ้นไปนะครับอยู่บริเวณตรงนี้นะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะที่4กันผมจะดูนะครับบริเวณตรงยันนะครับตรงมุมล่างฝั่งซ้ายนะครับผมจะมีร่องน้ำบางๆนะครับผมแตกออกมาจากเส้นลวดยันนะเราผมโฟกัสให้ดู บริเวณตรงมุมล่างนะครับฝั่งซ้ายนะครับผมจะมีร่องน้ำนะครับแตกออกมาจากเส้นลวดยันนะครับผมเส้นลวดยันเนี่ยก็จะเป็นร่องน้ำใหญ่ลักษณะแบบนี้นะแต่บริเวณตรงเส้นลวดที่แตกออกมานะครับผมก็จะเป็นร่องน้ำเล็กนะครับบางลักษณะแบบนี้นะครับผมเป็นจุดสังเกตนะครับผมที่4ในการพิจารณาของผมนะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะที่5กันผมจะดูนะครับบริเวณตรงเส้นลวดกระหนกนะครับผมก็จะเป็นเส้นลวดนูนนะแล้วก็จะมีเส้นเชื่อมนะครับบางๆนะครับอยู่ระหว่างกลางนะครับผมเราผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับตรงเส้นลวดกระหนกนะครับผมบริเวณตรงนี้นะจะเป็นเส้นลวดนะครับนูนขึ้นมานะครับผมบนพื้นเหรียญลักษณะแบบนี้นะแต่ก็จะมีเส้นลวดนะครับเชื่อมกันนะครับผมเป็นเส้นลวดบางๆนะครับเป็นแนวนอนลักษณะแบบนี้นะครับผมเป็นจุดสังเกตที่5ในการพิจารณาของผมนะอยู่บริเวณตรงนี้นะเดี๋ยวเราไปไล่นะครับผมบริเวณนะพื้นผิวเหรียญกันบริเวณนะครับผมตรงพื้นผิวเหรียญนะครับในความเข้าใจของผมเนี่ยพื้นด้านในเนี่ยก็จะเป็นรอยเนินๆลักษณะแบบนี้นะแล้วบริเวณตรงเส้นลวดนะครับผมก็จะเป็นเส้นลวดนูนขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะขอบด้านนอกเนี่ยเขาจะยกสูงขึ้นมาบนพื้นเหรียญเล็กน้อยนะครับผมอันนี้ก็คือพื้นนะครับผมมุมนะครับฝั่งซ้ายด้านบนนะแล้วเส้นลวดอักขระด้านในนะครับผมก็จะเป็นเส้นลวดจมลงไปนะครับลักษณะจะเป็นร่องน้ำลักษณะแบบนี้นะอันนี้ก็คือบริเวณนะครับผมตรงมุมนะครับฝั่งซ้ายตรงกลางนะครับผมเหรียญโลหะนะครับถ้าเป็นเนื้อทองเหลืองเนี่ยส่วนใหญ่นะครับเขาจะปั๊มแตกลั่นลักษณะแบบนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะพื้นนะครับผมตรงมุมนะครับฝั่งซ้ายมุมล่างนะจุดสังเกตที่ผมบอกเนี่ยก็เป็นจุดสังเกตเบื้องต้นในการพิจารณาของผมนะอันนี้ก็คือบริเวณนะครับตรงกลางนะครับบริเวณลำตัวองค์พระนะครับผมเม็ดไข่ปลานะครับผมก็จะเป็นเม็ดคมนะครับนูนขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะเลื่อนมานะครับอันนี้ก็คือพื้นนะครับผมมุมนะครับฝั่งขวามุมล่างลักษณะที่ผมบอกนะครับจุดสังเกตเนี่ยนะครับผมเป็นจุดสังเกตเบื้องต้นในการพิจารณาเท่านั้นนะครับอันมีแบบนี้ผมยินดีรับเช่านะเหรียญที่ผมนำมาให้ทุกท่านได้รับชมกันเนี่ยมูลค่าตลาดราคาเนี่ยอยู่หลักหมื่นต้นถึงหลักหมื่นกลางเลยนะครับผมถ้าเป็นเนื้ออัปปาก้านะครับผมมูลค่าตลาดเนี่ยราคาเนี่ยอยู่หลักหมื่นปลายถึงแสนต้นเลยนะครับเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณใบหน้าของท่านนะบริเวณใบหน้าท่านนะครับก็ต้องจดจำให้แม่นนะครับลักษณะใบหน้าเนี่ยจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับอันนี้ก็คือมุมนะครับด้านล่างนะครับบริเวณใบหน้าองค์พระนะครับจดจำให้แม่นนะเดี๋ยวเราไปไล่นะครับผมบริเวณนะจุดสังเกตนะครับด้านหลังกันจุดสังเกตแรกบล็อกเฮงนะครับผมจะดูนะครับตรงมุมฝั่งขวานะครับผมใต้พระราหูเนี่ยบริเวณตรงนี้นะอาจจะมีขีดนะครับผมเป็นแนวนอนนะครับผม3ขีดนะแล้วก็มีขีดตรงๆนะครับที่ผมบอกนะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณจุดสังเกตแรกนะครับผมจะดูนะครับบริเวณใต้ราหูนะครับตรงมุมฝั่งขวาด้านบนนะบริเวณตรงเนี้ยจะมีขีดนะครับผมเฉียงขึ้นไปนะครับแล้วก็จะมีขีดแนวนอน3ขีดอยู่บริเวณตรงนี้นะครับผมวงการพระเขาจะเรียกว่าบล็อกเฮงนะครับผมในความเข้าใจของผมนะเป็นจุดสังเกตแรกในการพิจารณานะครับเดี๋ยวเราไปดูนะครับผมจุดสังเกตถัดไป ผมจะดูนะครับบริเวณตรงใต้มือพระราหูนะครับผมอาจจะมีก้อนเนื้อเกินนะครับเป็นขีดหนาๆอยู่บริเวณตรงนี้นะเราผมโฟกัสให้ดู บริเวณใต้นิ้วนะครับพระราหูนะครับผมบริเวณตรงเนี้ยก็จะมีก้อนเนื้อเกินนะครับเป็นขีดหนาๆแนวนอนลักษณะแบบนี้นะครับผมเป็นจุดสังเกตนะครับที่2ในการพิจารณาของผมนะจะเป็นเส้นปูดขึ้นมานะครับผมจะไม่คมมากนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะที่3กันผมจะดูนะครับตรงมุมล่างนะครับฝั่งซ้ายนะครับผมบริเวณตรงพระราหูเนี่ยตรงไหล่ท่านนะครับจะมีเส้นแตกนะครับเฉียงนะครับลงมาเล็กน้อยนะเราผมโฟกัสให้ดู บริเวณตรงมุมล่างนะครับผมพระราหูนะครับผมจะมีเส้นแตกเฉียงนะครับอยู่บริเวณตรงนี้นะครับเป็นเส้นลวดบางๆนะครับคมขึ้นมาบนพื้นเหรียญลักษณะแบบนี้เลยนะครับผมเป็นจุดสังเกตนะครับที่3ในการพิจารณาของผมนะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะที่4กันผมจะดูนะครับบริเวณตรงสระอะนะครับผมจะมีเส้นลวดนะครับผมโค้งขึ้นมาเล็กน้อยนะครับผมบริเวณตรงสระอะมุมล่างนะเราผมโฟกัสให้ดู บริเวณมุมล่างนะครับผมตรงฝั่งขวานะตรงสระอะเนี่ยนะครับผมตรงมุมล่างนะจะมีเส้นลวดนะครับโค้งขึ้นไปเล็กน้อยนะครับอยู่บริเวณตรงนี้นะครับผมผมตะแคงให้ดูนะครับผมตรงหัวเส้นสระอะเนี่ยก็จะมีเส้นลวดนะครับโค้งขึ้นไปเล็กน้อยนะครับถ้าไม่ชัดยังไงต้องขออภัยนะเป็นจุดสังเกตที่4ในการพิจารณาของผมนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตที่5กันผมจะดูนะครับบริเวณตรงขอบนะครับตรงมุมฝั่งซ้ายเนี่ยจะมีขีดเป็นแนวนอนนะครับผมยื่นออกมานะครับตรงขอบด้านในเล็กน้อยนะเราผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับผมตรงขอบนะครับผมตรงมุมด้านในนะครับฝั่งซ้ายเนี่ยจะมีขีดนะครับเป็นแนวนอนนะครับเป็นเส้นลวดคมลักษณะแบบนี้เลยนะครับนี่ผมเอียงให้ดูนะครับผมลักษณะนะครับผมเป็นจุดสังเกตนะที่5ในการพิจารณาของผมนะเดี๋ยวเราไปไล่นะครับผมบริเวณนะครับพื้นผิวเหรียญกันบริเวณนะครับตรงพื้นผิวเหรียญนะครับในความเข้าใจของผมนะพื้นด้านในเนี่ยก็จะเป็นรอยเหนอะๆลักษณะแบบนี้นะครับผมแล้วขอบด้านนอกเนี่ยก็จะเป็นขอบลวดแบนนะครับผมลักษณะแบบนี้นะอันนี้ก็คือพื้นนะครับผมมุมนะครับฝั่งซ้ายด้านบนนะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะพื้นนะครับผมตรงมุมนะครับฝั่งซ้ายลักษณะนะครับผมตรงพระราหูบริเวณตรงนี้จะเป็นเสี้ยนกระจายกระจายนะครับผมในความเข้าใจของผมนะอันนี้ก็คือบริเวณนะครับผมพื้นนะครับผมตรงมุมล่างนะครับผมฝั่งซ้ายนะครับผมลักษณะของพื้นนะครับผมที่ผมบอกเนี่ยเป็นองค์ประกอบในการพิจารณานะครับผมอันนี้ก็คือบริเวณนะครับพื้นนะครับตรงกลางนะจุดสังเกตที่ผมบอกนะครับผมก็เป็นจุดสังเกตเบื้องต้นในการพิจารณาของผมนะอันนี้ก็คือพื้นนะครับผมมุมนะครับฝั่งขวานะถ้าท่านลูกค้านะครับมีพระเครื่องลักษณะแบบนี้นะผมก็ยินดีรับเช่านะครับผมทิ้งลิงก์ไลน์เพื่อส่งรูปพระมาไว้ในช่องใต้คำอธิบายใน YouTube ไว้ให้แล้วนะอันนี้ก็คือพื้นนะครับผม มุมนะครับฝั่งขวาด้านบนนะเหรียญที่ผมนำมาให้ทุกท่านได้รับชมกันเนี่ยมูลค่าตลาดราคาเนี่ยอยู่หลักหมื่นต้นถึงหลักหมื่นกลางนะอันนี้ก็คือบริเวณนะครับพระราหูตรงกลางนะครับผมถ้าเป็นเนื้ออัปปาก้านี่แพงนะหลักหมื่นปลายถึงแสนต้นเลยนะครับอันนี้ก็คือบริเวณนะครับตรงมุมล่างนะครับผมเส้นลวดนะครับผมตัวเลขเนี่ยก็จะเป็นเส้นลวดคมนูนขึ้นมานะครับตัวหนังสือเห็นไหมครับจะเป็นเส้นลวดหนาลักษณะแบบนี้นะเดี๋ยวเราไปไล่นะครับผมบริเวณนะด้านข้างกันบริเวณนะครับตัวตัดนะครับผมตรงมุมฝั่งซ้ายด้านบนเนี่ยตัวตัดก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะจดจำให้แม่นนะครับเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมตัวตัดนะตรงมุมนะครับฝั่งซ้ายตรงกลางนะครับผมลักษณะของตัวตัดเนี่ยผมก็ให้เป็นองค์ประกอบในการพิจารณาได้เช่นกันนะอันนี้ผมจะเลื่อนลงมานะครับผมตัวตัดนะครับตรงมุมล่างนะครับฝั่งซ้ายลักษณะตัวตัดนะครับจดจำให้แม่นนะเดี๋ยวผมจะพลิกนะครับผมบริเวณนะตัวตัดนะครับตรงมุมฝั่งขวาอันนี้ก็คือบริเวณนะครับตัวตัดนะครับผมตรงมุมนะครับฝั่งขวาด้านบนนะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะตัวตัดนะครับตรงกลางนะครับผมลักษณะของตัวตัดเนี่ยจดจำให้แม่นนะครับเป็นองค์ประกอบในการพิจารณานะอันนี้ก็คือบริเวณนะครับผมตัวตัดนะครับมุมล่างนะครับฝั่งขวานะครับผมลักษณะนะครับจดจำให้แม่นนะครับผมมีแบบนี้ผมยินดีรับเช่านะเดี๋ยวผมจะพลิกนะครับผมบริเวณนะตรงตัวตัดนะครับมุมด้านบนอันนี้ก็คือบริเวณนะครับตัวตัดนะครับผมมุมด้านบนนะครับผมลักษณะการตัดเนี่ยจะเป็นลักษณะแบบนี้นะบริเวณนะครับตรงองค์พระเนี่ยจะอยู่ขวามือผมนะครับผมอันนี้ก็คือตัวตัดนะครับผมมุมล่างนะครับด้านบนนะจดจำให้แม่นนะครับจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะพลิกนะครับบริเวณนะตรงตูดเหรียญนะครับผมอันนี้ก็คือบริเวณนะครับผมตัวตัดนะครับผมตรงตูดเหรียญนะครับผมบริเวณตรงองค์พระเนี่ยจะอยู่ฝั่งซ้ายมือผมนะอันนี้ก็คือบริเวณนะครับตรงกลางนะครับผมจดจำให้แม่นนะครับเป็นองค์ประกอบในการพิจารณานะอันนี้ก็คือมุมล่างนะครับผมบริเวณตรงตูดเหรียญนะครับผมการรีวิวของผมนะครับเป็นการรีวิวให้ความรู้เบื้องต้นในการพิจารณาเรื่องพระเครื่อง
ถ้าทุกท่านชอบนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยกำลังใจของทุกท่านนะครับจะทำให้ผมเนี่ยรีวิวพระเครื่องนะครับตั้งแต่หลักร้อยถึงหลักล้านนะครับถ้ามีโอกาสทางร้านก็ยินดีนะครับให้บริการรับเช่าพระนอกสถานที่ยินดีให้คำปรึกษาเรื่องพระเครื่องถ้าท่านลูกค้ามีพระเครื่องนะครับส่งรูปพระมาเนี่ยจะสะดวกในการติดต่อมากกว่าผมทิ้งลิงก์ไลน์เพื่อส่งรูปพระมาไว้ในช่องใต้คำอธิบายใน YouTube ไว้ให้แล้วนะครับถ้าทุกท่านนะครับจะโทรมาผมก็ยินดีรับโทรศัพท์ด้วยตัวเองถ้าทุกท่านรักในพระเครื่องเราคือเพื่อนกันขอบคุณทุกท่านมากครับที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ